สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับเมื่อวานนี้เราได้สินค้ามาชิ้นหนึ่ง นะครับจาก ลาซาด้า อีกแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ ไม่มีเวลาแกะก็เลยมาแกะวันนี้นี่นะครับ ได้มาอีกหนึ่งชิ้นแล้ว ไม่รู้อะไร มาแกะดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับเนี่ย ตัดอย่างนี้เลย เพราะถ้าฉีกตรงกาวแล้วมัน มันจะโห เลอะเทอะมากเลย ตัดนี้เลยดีกว่า อืม อ๋อข้างในเจอเห็นกล่องแล้วครับเห็นกล่องแล้ว เห็นกล่องแล้วเอ้าเบี้ยวไปไหนเนี่ย ที่จริงตัดข้างก็ได้เนาะ เผื่อว่าถุงมันจะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้โอ้ข้างใน อ๋อ โอ้โหแว่นขยายยักษ์ แว่นขยายยักษ์ครับนี่มีที่เกาะเชลฟ์มาด้วย นะข้างในนี่ก็บุบๆหน่อยเนี่ยกล่องกล่องเยินๆหน่อยครับเห็นไหมครับ <coughs> กล่องจะเยินนิดหน่อยคือมีมีลักษณะ บุบนิดหน่อย ดูสินค้าภายในที่ว่ามันเป็นยังไง มันมีปัญหาไหมอ่ะเพราะกล่องมันมันมีการบุบนิดหน่อยอ่ะ เพราะมันเป็นเลนส์ด้วย ลองดูนะครับ ดึงออกมาแล้วโอ้โหสะใจพระเจ้าจอร์จ อ๋อ เขาใส่ถุงมาแต่ว่าเลนส์ไม่เป็นไรครับโหใหญ่มากครับมีไฟด้วยนะครับมีไฟ มีไฟรูดเปิดรูดปิดนี่ สงสัยไม่มีแบตมาให้นะครับทดลองเรื่องไฟไม่ได้โอ้โหดีจ้ะถุงพลาสติกห่อมาในนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เพราะในนี้มีคู่มือ อ่ามีคู่มือขอบคุณที่แถมคู่มือมาให้ คู่มือกินไม่อร่อยนะเก็บไปยังเก่า ไว้สงสัยตรงไหนเราค่อยมาค้นคู่มือ ถ้าไม่สงสัยก็ก็ใช้ไปได้เรื่อยๆแล้วก็ใช้ไปก่อน นี่ครับ โอเคนะครับสินค้าที่ส่งมาเนี่ย เอ่อ โครงโครงเลนเนี่ยเป็นเป็นพลาสติก แล้วก็จ้ำก็เป็นพลาสติก มีสวิตช์เปิดไฟ แล้วก็นี่ไง ต้องใส่ถ่าน ใส่ถ่าน สาม เอ นะครับถ่าน สาม เอ สี่ก้อน เนี่ยตรงนี้ครับใส่ถ่าน สาม เอ สี่ก้อนโอ้โหเดือดอยู่ ครับ นี้ต้องต้องเดือดร้อนหาถ่านชาร์จถ่านชาร์จ สาม เอ มา สั่งสารถ่านชาร์จ สาม เอ สักสี่ก้อนแล้วมาทดลอง ทีนี้ เรามาลองดูซิว่า ถุงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะไม่มีอะไรแล้ว มีแต่ไอ้ ไอ้ไอ้ปุ่มกันอะไรอะ ลมอะถุงลม โอ้โหดีจังเลย นี่ขยายอย่างนี้นะครับ ในระยะได้ประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณนี้ครับ พอออกมามากมันก็จะ จะจะเริ่มเริ่มอาจจะมีเบอร์เบอร์ลอกๆหน่อยถ้าขนาดนี้โอเค แล้วเรามาเทียบกับที่ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ที่เรามีอยู่แล้วคืออันนี้ โอ้โห หลานก็ปูเลย หลานก็ปูเลยนะครับอันนี้ที่เรามีอยู่แล้ว นะฮะ ก็โอเคอยู่แต่ว่ามันได้มุมแคบ มุมแคบกว่ากันนะครับ ถ้าใช้เลนส์ซ้อนมันจะหลอกๆอันนี้จะได้มุมมุมแคบกว่าแล้วเราดูว่า วงไอ้วงวงวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลางของเลนส์มันเล็กนะครับมันก็จะได้วงแคบต้องเลื่อนเอาแต่ถ้าอันเนี้ย เต็มเลย อันนี้เห็นไหมครับ เนี่ยชัดสุดก็ประมาณนี้ นี่ก็จะเริ่มเบลอแล้วประมาณนี้ ประมาณนี้เราก็เวลาจะอ่านเราก็ต้องเลื่อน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 มาบางทีมันก็ไม่สะดวกนะเลยสั่งอันยักษ์นี่มา ส่วนเจ้ายักษ์นี่สบายมากเลยนี่ นี่ โอ้โหเต็มเลย ทีเดียวเต็มเลยแล้วก็มีเลนเล็กด้วยนะเลนเล็กตรงกลางนี้ เลนเล็กตรงกลางนี้น่าจะขยายพิเศษ สำหรับตัวหนังสือที่เล็กมากๆนี่ไง ในจุดที่มันเล็กมากๆไออันใหญ่เอายังยังยังไม่พอ เราก็สามารถที่จะ ใช้อันเล็กได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปดมิลนะครับ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดมิลเนี่ย แล้วก็ อะไรเนี่ยได diameter diameter สองยี่สิบห้ามิล diameter คืออะไรเอ่ย diameter ยี่สิบห้ามิล ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร นะ หนึ่งจุดแปด เอ็กซ์ นะฮะ อ๋อ diameter อาจจะเป็นอันเล็กเนี่ยอันเล็กเนี่ย อันเล็กเนี่ย ห้า เอ็กซ์ ใช่ไหม อันใหญ่เนี่ย หนึ่งจุดแปด เอ็กซ์ นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ ก็เป็นอันว่าการตรวจสอบสภาพสินค้าในรอบนี้ ผ่านนะครับผ่าน ผ่านสินค้าโอเคถูกใจเลนส์นี้ไม่แน่ใจว่า น่าจะเป็นเลนส์อะคริลิกนะ เนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้เป็นแก้ว อันเล็กเนี่ยเป็นแก้ว เสียงมันจะ เสียงมันจะ แน่นกว่า อันนี้เสียงมันเหมือนจะเหมือนจะเบากว่า เนี่ยน่าจะเป็นเลนส์อะคริลิกครับอ่ะไม่เป็นไร ราคาขนาดนี้ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ครับราคาแค่ร้อยกว่าบาท นะ รวมส่งแล้วร้อยเก้าสิบแปดบาท นะตัวมันจริงๆร้อย ร้อยหกสิบเก้า ตัวจริงๆร้อยหกสิบเก้าแล้วก็รวมค่าส่งเข้าไปด้วยก็เป็น เอ่อเท่าไหร่อะ ร้อยเก้าสิบแปด โอเคนะครับ ก็ถ้าใคร มีปัญหาเรื่องตัวหนังสือขนาดเล็ก แล้วก็แว่นแว่นขยายที่ช่วยอยู่เดิมเนี่ยมันไม่พอหรือว่าแว่นใส่แว่นสายตาใส่แล้วก็มันไม่สะดวกมันมีปัญหาอะไรขัดข้องอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ว่ามันไม่ hands-free เท่านั้นเอง เนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ว่าเราจะเอามาช่วยในการอ่านตัวหนังสืออะไรเล็กๆอ่าเดี๋ยวจะไปลองส่องตัวหนังสือในเกมมือถือดูว่าตัวหนังสือมันเล็กมากจะลองเอานี่ส่องดูว่าจะได้ผลไหม ครับโอเคครับอีกหนึ่งทางเลือกครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับกับการ คลายล็อก ระดับที่สี่นะครับคลายล็อกระดับที่สี่นะครับอย่าอย่ากาดจะตกนะครับอย่าให้มันกลับมาเป็นระลอกสอง เดี๋ยวเราจะต้องไปกักตัวเหมือนเดิมอีกโอ้โหไม่คุ้มเลย นะฮะโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ